กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพ่อกับช่องน้องอาเนยคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องอาเนยก็สิมา ต่อยมะขามพี่น้อง เบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องอาเนยสิมาต่อยมะขามเนาะ ต่อยมะขามไปแกะกับพี่น้องเอ้ยเขาสิมาซื้อมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องแม่น้องอาเนยสิต่อยมะขาม ต่อยมะขามยามเช้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มะขามก็ยาบยาบ แสงให้ยาวไปพี่น้องนัก มันแสสั่นกับเพิ่งเนาะ โอ้ยปวดกลางคอพี่น้องเอ้ย โอ้ ทำมาเกี่ยวไว้กระดอกกระเดียเถอะ ต่อยยากเนาะเอ้ย ไม้เฮาก็ยาวแน่เนาะ พี่น้องเนยสิมาต่อ ต่อทางนี้ต่อพี่น้อง หน่อยพอน้องอาเนยขุดห้องน้ำแล้วสิต่อยยากเนาะมันตกขุมเนาะ มันตกหลุมพอน้องอาเนยขุดพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องอาเนยกับน้องอาเนยกับสิเผาเพื่อนคือเก่าเลยพี่น้องเผาบ้านคือเก่าเนาะ บ่งัวพญายจอยมื้อนี้ก็ได้ อยู่กันสองคนได้มื้อนี้แม่ยายจืดเพิ่นก็สิไปนำพี่น้อง โอ้โหโอ้โหตื่นเด้โอ้ยตกตื่นร่างคา ตกใจว่าพี่น้อง ไม่อยากแพ้ อันนี้เป็นมะขามกลางนำเนาะ โอ้ย แม่น้องอาเนยกับสิปอกแม่จืดหนึ่งใส่น้ำตาลไว้นำ เป็นมะขามกลางพี่น้องเอ้ย ขนวนหลายหลาย น้องอาเนยก็เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยแงน แงนแล้วก็เมื่อยนำเนาะ เพื่อเพิ่นนั้นสิตกลงมา เขาแงนต่อยไป เมื่อใส่ปลาลูกเบิ่งขนวนมันก่อน ขนวนพี่น้อง แบบหวานกับบ่หวานนะขนวนลายแต่ว่ากลางๆ หวานอยู่ ปอกหนึ่งน้ำตาลเลยกินยำแรงพี่น้องเอ้ยบ่ายเขา บ่ายเขายำน้ำหน้าเนาะ เวลาเมื่อยๆ เอามะขามหวานมาบ่ายขาวกินอุ้ยแซ่บคือยังนี่ หวานจนขม ในเรื่องนี่พี่น้อง ไม่ต้องเอาเนื้อบอกกินใน เขาว่าถือผ้ามาท้องกินในบักขามคลำ ย่านเจ็บแหมเจ็บไหมพี่น้องเอ้ย บอกกิน กินแต่ขนวนมัน ที่หนึ่ง ให้ไปจืดหนึ่ง อยู่เฮือนกับน้องอาเนยสองคนเนาะก็บ่ได้เห็นหยัง ก็สิแก้บักขามไว้เพิ่นหนึ่งใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ยหนึ่งไว้ กินยามดำนาเนาะ ยามนั้นมันบ่มีบักขามพี่น้อง แม่น้องอาเนยก็สิเก็บบักขามพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเก็บบักขามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวอีกคนอีกคุณปุ้ยอีกคนสวยนี่ นอนหน้าน้ำพญายบ่มานี่ ฮะ นอนหน้าน้ำพญายบ่ โอ้ บ้านี่แต่ขนวนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เก็บไปให้มันจืดหนึ่งนี่ พ้นห้ามเธอหนึ่งเลย
ยังพอ
เดี๋ยวพอ
เอาไปเขาอยู่
เอาเสื้อไก่ ขนวนใหญ่ๆ เอาก่อน พี่น้อง เก็บแต่ลายเตอเขายังต่อยบ่เบิดเนาะเขายังสิต่อยเขายังสิเก็บต่อยพี่น้อง นี่พี่น้อง หมักขามเด้อพี่น้องเด้อ มะขามหวานพี่น้องขนวนนะนะ แม่น้องอาเนยก็สิให้แม่จื้นหนึ่งพี่น้องก็สิปอกให้เพิ่นเนาะมันเพราะว่ามันนี่เฮาบ่ได้ไปไสอยู่เฮือนกับน้องอาเนยเนาะ อยู่เฮือนกันสองคนพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องแม่น้องอาเนยก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มองนี่ไหม พี่น้องมองนี่ก็สิขุดห้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ย สิขุดห้องน้ำเนาะแล้วห้องน้ำบัดยังขีตะไคร่หนึ่งเข่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย สมมติว่าท่านแล้วห้องน้ำก็ได้เนาะยังขีตะไคร่หนึ่งเข่าอีกเนาะพี่น้อง ใส่พอน้องเอาเนยก่อขึ้นมาประมาณเพียงแอวเฮานี่เนาะหรือว่า เลยแอวเข้ามาจักน้อยการลมนะพี่น้อง ประมาณนี้แล้วก็สิให้เพิ่นใส่ตะนางเล็ก ก็สิมุงหลังคาออกมาจักน้อยความคิดว่านะพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ ท่านว่าแล้วก็ แบบว่า ห้องน้ำพร้อมขี้ไผ่ก็ต้องพร้อมนะพี่น้องเนาะ ไปจอยเพิ่นย่างมาเบิ่ง
ตอนเขาคนนี้ มันก็จะไปนี้
เอาตั้งเสาอีกบ่ เพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดเสาได้เพาะหรือแนวใด
ในข้านก่อขึ้นด้วยบ่
อ๋อบ่เจาะโพดบ่พอถ้าสิไปอันวางเจ้าน่ะ
มันจะจ่อยัง2 เมตร
ห้องน้ำอะไร
ที่บนทางโถส้วม
บ่ได้ว่าสิก่อกำแพงไปวางไรจ้ะวะ
นี่ก็ไปจากที่นี่ ตัวนี้ก็โถส้วมก็อยู่นอกว่ะมันจะว่าอยู่ในบ่โถส้วม สวัสดีพี่น้อง
บ่ สิขุดวางนอกไปแล้วนี่
เออก็ขุดนี่แหละก็ต่อท่อจากนี่เข้ามานี่นี่ประมาณเมตรหนึ่งมานี่ เป็นโถบาดนี่
อ๋อขุดข้างเดียวบ่
ก็ขุดนี่แล้วมึงสิขุดไปในลักษณะขุดสี่เหลี่ยม
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรสำลาพาจากเพียงเท่านี้เด้อเพียงเด้อผักเบิ่งผักส้มสำน้องอเนยต่อไปเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง